สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ ผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับ และเป็น Lazstar Certified Trainer ของ Lazada นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ
ดีนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องยอมรับตามตรงนะว่าในปี 2023 เนี่ยนะครับในเรื่องของการขายสินค้าบน Lazada เนี่ย มันไม่ใช่แค่ลงสินค้าอย่างเดียวแล้วจะขายได้ เราต้องรู้ด้วยว่าตัวระบบของ Lazada เองครับเขามีการเพิ่มยอดเข้าชมให้กับร้านค้านะครับ ให้กับ ผู้ขายทุกคนยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของผู้ขายแต่ละคนเนี่ยนะครับจะต้องปฏิบัติอย่างไรนะครับ แต่ละร้านค้าเนี่ยทำให้เกิดยอดเข้าชม หรือทำให้เกิดยอดขายได้จริงนะครับ อันนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ ผมเจอคำถามเนี่ยเยอะมากว่าลงสินค้าไปแล้วขายไม่ได้ทำยังไง ลงสินค้าไปแล้วไม่มีคนเห็นทำยังไงนะครับ ซึ่งอันนี้บอกได้เลยว่า เริ่มต้นเนี่ยเราต้องดูเลือกตัวสินค้าก่อนนะครับ คืออันดับแรกเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าสินค้าดียังไงก็ขายได้ แต่ถ้าเกิดว่าสินค้าที่ลงขายไปแล้วเนี่ยมันซ้ำกับร้านค้าอื่นใช่ไหมครับ แล้วราคาก็แข่งขันกันสูง แบบนี้เราก็ต้องมาดูในหัวข้อของว่า ทำยังไงให้เกิดยอดเข้าชม ทำยังไงให้เข้าชมแล้วขายได้อันนี้ก็ต้องมาดูมันไม่ใช่แบบลงขายไปแล้วลูกค้าจะซื้อคือบางทีแบบลูกค้ามีตัวเลือกอื่น ซึ่งเป็นร้านที่เขาลงขายแล้วลูกค้าก็เห็นด้วยเงี้ยเห็นคู่กับร้านเราเนี่ยนะครับเขาทำรูปสวยกว่าถูกกว่าแบบนี้ครับเขาก็มีโอกาสจะซื้อร้านค้าอื่นก็ได้ มันไม่จำเป็นต้องซื้อร้านค้าเราก็ได้ถูกต้องไหมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ 2023 นะครับฟีเจอร์ที่เพิ่มยอดเข้าชมสูงสุดนะครับบน Lazada นะที่ Lazada เลยคอมเมนต์เลย มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะ รบกวนนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าภาพเสียงไม่ชัดเนี่ยยังไงเนี่ยพิมพ์แจ้งเข้ามาได้นะครับ แล้วถ้ามีคำถามเกี่ยวกับการขายของบน Lazada นะครับพิมพ์ถามเข้ามาได้เลยนะครับ จะตอบกันให้เลยสดๆเลยนะครับ ขออนุญาตไปเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะครับ ตัวฟีเจอร์ที่ Lazada นะครับเลยคอมเพิ่มยอดเข้าชมสูงสุด 4 ฟีเจอร์ด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ Daily Cashback นะครับเป็นโปรแกรมเงินคืนนะครับ หมายความว่าถ้าลูกค้าซื้อของไปแล้ว Lazada จะให้เงินคืนสูงสุด 15% หรือ 20% แล้วแต่ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาปกติหรือแคมเปญด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่เฮ้ยพอลูกค้าซื้อไปแล้วแล้วร้านค้าเราเข้าร่วมอ่ะมันมีโอกาสที่ลูกค้าจะกลับมาดูของในร้านค้าอีกเพราะว่าเขามีคูปองเงินคืนและเคยซื้อไปแล้วด้วยนะครับ ต่อมาก็คือเรื่องของโปรแกรมส่งฟรีนะครับ ส่วนของ free shipping ตรงนี้เนี่ยโปรแกรมส่งฟรีจะเป็นตัวที่มอบส่วนลดค่าขนส่งนะครับให้กับลูกค้านะครับ โดยลูกค้าส่วนใหญ่นะปฏิเสธไม่ได้แล้วครับว่าเขาชอบ ส่งฟรีก็คือไม่ต้องจ่ายค่าส่ง ถ้าร้านค้าเราไม่ได้ส่งฟรีให้กับลูกค้า ก็ ใช้ตัวนี้ครับเข้าร่วมนะครับ แล้วก็ เพื่อเพิ่มยอดเข้าชมเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า นะครับแต่ละฟีเจอร์เนี่ยมันอยู่ตรงไหนแล้วมันแสดงผลยังไงนะครับต่อมาก็จะเป็น Lazada Bonus นะครับ Lazada Bonus เนี่ยจะเป็นฟีเจอร์ที่เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญระดับ A บวกขึ้นไปนะครับแคมเปญระดับ A บวกขึ้นไปเนี่ยจะมี Lazada Bonus ให้ลูกค้าเก็บซึ่ง Lazada Bonus เนี่ยเริ่มมาประมาณ 2 ปีแล้วนะครับปี 1 ปี1ถึง2ปีได้ผลตอบรับที่ดีมากนะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยแค่เก็บโบนัสก็ได้ส่วนลดแล้วแล้วก็จะได้เข้าไปดูสินค้าในร้านค้าเราได้ง่ายๆด้วยนะครับซึ่งโบนัสตรงนี้เนี่ยใช้งานยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำไปดูกันละกันนะครับต่อมาครับก็จะเป็น Last Pick Last Pick เนี่ยคือร้านค้าแนะนำตัวร้านค้าแนะนำเนี่ยจะมีสิทธิพิเศษง่ายๆเลยคือจะมีป้ายร้านค้าที่ Lazada Recommend ก็คือเขียนไปเลยครับร้านค้าแนะนำนอกจากนั้นนะครับยังได้สิทธิ์ในฟีเจอร์พิเศษเพิ่มยอดเข้าชมนะครับจะเป็นหน้าเฉพาะร้านค้าแนะนำเลยนะครับโดยคนที่จะได้เข้าร่วมเนี่ยก็จะมีกติกาข้อกำหนดอยู่เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคขออนุญาตไปต่อนะครับ Lazada Recommend เรียบร้อยนะครับ4 ฟีเจอร์นี้นะครับ Daily Cashback Free Shipping Lazada Bonus และร้านค้าแนะนำนะครับตัว Free Shipping Max เนี่ยนะครับผมมีอธิบายไปแล้วนะครับในสัปดาห์ก่อนนะครับย้อนดูก็ได้นะครับหรือดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับตัว Free Shipping Max เนี่ยครับจะมีค่าใช้จ่ายนะครับทุกออเดอร์ที่ขายได้จะโดนคิด 5.35% สูงสุด 199 บาทนั่นหมายความว่าถ้าเราจะเข้าร่วม มีค่าใช้จ่ายใช่ไหมถูกต้องมีแน่นอนนะครับมีแน่นอนนะครับ Lazada ตรงนี้นะฮะ นะครับซึ่งเงื่อนไขของเขาเนี่ยนะครับก็คือลูกค้าจะเก็บคูปองส่วนลด 25 บาท ซื้อขั้นต่ำ69 และส่วนลด 40 บาท ซื้อขั้นต่ำ99 บาทนะครับคือถ้าลูกค้าซื้อของถึง 69 บาท แล้วเขาเก็บคูปองไปเนี่ยก็จะได้ส่วนลดค่าจัดส่ง 25 บาท โดย Lazada เป็นคนออกนะครับแล้วก็ซื้อของ 99 บาทนะครับคูปองส่วนลด 40 บาท โดย Lazada เป็นคนออกเหมือนกันนะครับแต่ว่าร้านค้าเนี่ยไม่ต้องออกนะแต่ร้านค้าจะต้องเสียเรื่องของค่าธรรมเนียมนะครับเนื่องจากว่าเป็นค่าธรรมเนียมการใช้งานฟีเจอร์ตัวนี้นะครับ 5.35% นะครับสูงสุด นะครับ 199 บาทต่อ 1 ชิ้นนะครับนั่นหมายความว่าในหนึ่งนะครับในหนึ่งคำสั่งซื้อเนี่ยนะครับเราจะเสียนะครับต่อรายการเนี่ยไม่เกิน 199 บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อกำหนดเนาะข้อดีก็คือตัว Lazada เนี่ยเขาเพิ่มช่องทางโปรโมทให้ร้านลูกค้าได้ส่วนลดนะครับร้านก็ได้พื้นที่โปรโมทนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ยอดคำสั่งซื้อที่สูงขึ้นนะครับการแสดงผลง่ายๆเลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูที่ นะครับตัวหน้าเว็บ Lazada ด้วยละกันนะครับแต่ดูตรงนี้ก่อนนะครับการแสดงผลเนี่ยอันนี้คือในหน้าแอปมือถือนะในแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับจะมีป้าย 99 บาทนะครับจะมีหน้านะครับบล็อกนะครับเป็นฟีเจอร์เรียกว่าอะไรนะเป็นช่องทาง นะครับเป็นหน้าช่องทางสำหรับ สินค้าที่ส่งฟรีเลยใช่ไหมก็ได้เข้าร่วมแล้วก็จะมีหน้าเก็บคูปองคูปองส่งฟรี นะครับ แล้วก็จะมีหน้าที่เป็น คำแนะนำให้กับลูกค้าว่าสินค้าตัวไหนส่งฟรีบ้างนะครับนี่อย่างนี้นะครับเหมาะกับร้านค้าแบบไหนก็คือเหมาะกับร้านค้าที่ไม่เคยส่งฟรีให้กับลูกค้า แล้วก็มีส่วนลดขั้นต่ำนะครับให้กับลูกค้าในเรื่องของค่าจัดส่งพอเข้าตัวนี้ปั๊บลูกค้าจะได้ไม่ต้องมีส่วนลดเลยไม่ต้องแบบซื้อขั้นต่ำก็ได้ลูกค้าก็ได้ส่งฟรีเพิ่มโอกาสในการขายนะครับสินค้าราคาไม่สูงอันนี้เหมาะนะครับคราวนี้ต่อมานะครับ
Cashback ขออนุญาต
นะครับ cashback ตัว cashback เนี่ยนะครับเป็นฟีเจอร์ตัวที่ 2 ที่ Lazada recommend นั่นก็คือว่าเพิ่มยอดเข้าชมนะครับได้สูงสุดนะครับ ถึง 50เพิ่มยอดการมองเห็นนะคูณ 5 เท่าโทษทีเพิ่มยอดขายประมาณ 25%นะครับแล้วก็เพิ่มฐานลูกค้าก็คือยอด follow ร้านได้ถึง 35%นะครับซึ่งตัว Daily Cashback เนี่ยเขาจะมีให้ร้านค้าเนี่ยเก็บคูปอง cashback ก่อนนะครับซึ่งจะเก็บได้เฉพาะในมือถือเท่านั้น ในคอมพิวเตอร์ไม่มีนะครับบนหน้าเว็บไซต์จะไม่เห็น พอไปในมือถือปั๊บลูกค้าก็จะได้อะไรครับ คูปองเงินคืนแล้วไปซื้อสินค้าที่เข้าร่วมเงินคืน ต่อได้เลยนะครับซึ่งลดสูงสุด 15%ถึง 20%นะครับคราวนี้เนี่ย นะครับ ลูกค้าที่เข้าร่วมนะครับ โทษนะลูกค้าที่เก็บคูปองไปเนี่ยนะครับเขาใช้แล้วซื้อเรียบร้อยแล้วรับของแล้วเขาจะได้เงินคืนขั้นต่ำ 10% นะครับแต่ร้านค้าเนี่ยไม่ต้องออกนะครับร้านค้าออกแค่ค่าคอมมิชชั่น 3%ต่อคำสั่งซื้อเท่านั้นหมายความว่าลูกค้าซื้อไปเงิน cashback ที่ ลูกค้าได้รับ Lazada เป็นคนจ่ายแต่ร้านค้าเนี่ยได้ค่าคอมมิชชั่น 0.3% นะครับซึ่ง พอได้ไปแล้วครับ ใน Account บนมือถือของลูกค้านะครับเขาก็จะมีหน้า cashback อยู่นะครับลูกค้าสามารถที่กดเช็คอินได้ กดดูว่าเขาซื้อสินค้าอะไรก็ได้ที่ cashback คำถามคือลูกค้าจะเห็นร้านค้าเราได้ยังไง นะครับขออนุญาตกลับไปที่เมื่อพูดเมื่อสักครู่คือ 1 อันดับแรกพอคุณเข้าร่วมฟีเจอร์นะครับ Lazada นะครับเขาจะให้ ลูกค้าเห็นสินค้าที่เขาค้นหานะครับโดยค้นหาจาก ชื่อนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งชื่อให้ตรงกับที่ลูกค้าค้นหาด้วยแล้วรูปภาพต้องสะดุดตาหลังจากนั้นนะครับลูกค้าถ้าลูกค้ากดเข้ามาดู1ครั้งลูกค้าจะโดนตามด้วยระบบ AI ของ Lazada นั่นจะทำให้ลูกค้าเนี่ยเห็นสินค้าในหน้านี้ครับในหน้าของ Cashback เนี่ยเป็นร้านค้าเราอีกครั้งหนึ่งเพิ่มโอกาสในการขายนึกออกไหมคือลูกค้าใช้ไปแล้วซื้อไปแล้วใช่ปะลูกค้าได้ Cashback คืนก็กลับมาซื้อซ้ำได้นะครับโดย Cashback ตรงนี้เนี่ยร้านไม่ต้องออกส่วนลด Lazada เป็นคนออกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยนะครับเหมาะกับร้านค้าที่อ่ะเมื่อกี้เข้าโปรแกรมส่งฟรีใช่ไหมไม่ไหว 5% แพงไปอ่ะงั้นมาเข้า Daily Cashback ลดเหลือ 3% ง่ายๆเลยครับก็ช่วยเพิ่มโอกาสในการขายได้ด้วยเหมือนกันนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ตัวที่2นะครับอย่างอันนี้ของผมเองนะผมชอบมากเลยผมซื้อของเสร็จใช่ปะผมได้ Cashback คืน442 บาท เห็นไหมครับ เงินคืนสะสม 442 บาทนะวันนี้เห็นไหมหมดอายุ 28 เดือน 4 ก็คือเนี่ยอีก 4 วันผมต้องใช้ตัวนี้นะครับ ซื้ออะไรก็ได้แล้วก็ได้ส่วนลดเงินสดไปแล้วพอซื้ออีกนะครับ มีคูปองเงินคืนอีกก็กลับมาลดซ้ำอีก อันนี้คือตัว Daily Cashback ที่ทำงานแล้วก็จะมีป้ายเงินคืนนะครับ ทุกวันอยู่ที่ตัวสินค้านะครับ อันนี้ผมก็recommend นะเพราะผมชอบ <laughs> ผมซื้อไปแล้วผมได้คืนแล้วผมได้ลดเยอะนะครับผมจะลดเยอะมากเวลาใช้งานนะครับ เวลาลูกค้าใช้งานลูกค้าใช้งานแบบง่ายมากเลยก็คือ ในหน้า Lazada นะครับ ลูกค้าเข้ามาปุ๊บจะมีคำว่าโบนัสเพิ่มทุกวันแล้วกด ดูสินค้าแล้วกดสั่งซื้อได้โทษนะฮะกดเก็บได้เลยนะครับ จะเห็นว่าในแต่ละแคมเปญใหญ่ๆเนี่ยนะครับเขาก็จะมีนะครับเคล็ดลับลด 6 ต่อให้กับลูกค้าซึ่ง Lazada Bonus เป็นหนึ่งในนั้น เพราะฉะนั้นยังไงลูกค้าก็เก็บ แล้วก็เอาไปใช้นะครับ ซึ่งร้านค้าที่ส่งสินค้าเข้าร่วม Lazada Bonus เนี่ยนะครับ จะได้ป้ายคำว่าโบนัสนะครับลดนะครับทุกกี่บาท ลดกี่บาททุกกี่บาท ซึ่งแล้วแต่แคมเปญซึ่งปัจจุบันเนี่ยโดยปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าเป็นแคมเปญระดับ mega คือแคมเปญระดับใหญ่นะ ส่วนลดโบนัสจะเป็นทุกๆ 500 ลด 40 นะครับ แต่ถ้าเป็นแคมเปญอย่าง Mid Month หรือว่าเป็น Payday นะครับ ทุกๆ 200 จะลด 10 บาทนะครับ โดยทุกส่วนลดนะครับ อย่างตอนลด 40 เนี่ย สินค้าที่ Lazada เลือกนะครับ เลือก Lazada จะลดให้ 20 ร้านค้าออกให้ 20 ซึ่งมันคุ้มไงฮะ แต่ถ้าสินค้าที่ Lazada ไม่ได้เลือก ร้านค้าอยากเข้าร่วมโบนัสได้ไหมได้ แต่ร้านค้าต้องจ่ายเอง นึกออกไหมครับ ร้านค้าต้องจ่ายเองทั้งหมดนะครับ ต่อมานะครับ ข้อดีเนี่ยของมันเนี่ยมันเยอะมากๆเลยก็คือมีเครื่องหมายโบนัสที่รายการสินค้าเพิ่มยอดขายในช่วงแคมเปญใหญ่ Lazada ออกส่วนลดให้ครึ่งหนึ่งนะครับเมื่อเกิดคำสั่งซื้อไม่มีค่าธรรมเนียมในการเข้าร่วมนะครับ ร้านค้านะครับยังสามารถออกโบนัสเองได้ในสินค้าที่ Lazada ไม่ได้เลือกอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับขั้นตอนในการสุดท้ายฟีเจอร์ตัวสุดท้ายนะครับ
ครับ
นั่นก็คือร้านค้าแนะนำนะครับฟีเจอร์ Last Pick นั่นเองนะครับตัว Last Pick เนี่ยเป็นฟีเจอร์ที่ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับนะครับ ลูกค้านะครับ โดยร้านค้าที่ได้สัญลักษณ์ Last Pick เนี่ย นะครับจะมีช่องทางพิเศษให้กดเข้าไปเลือกสินค้านะครับ แต่ตัว Last Pick เนี่ยนะครับ จะไม่ได้ นะครับมีค่าคอมมิชชั่นนะไม่มีค่าคอมมิชชั่น แล้วก็จะไม่ได้ตลอดก็คือจะต้องกด รับสิทธิ์หรือว่าทำคะแนนให้ถึงสิทธิ์ที่เขากำหนดทุกเดือน นะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมเห็นไหมไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ เข้าฟรีแต่ต้องทำคะแนนนะครับ ร้านต่างๆตามกติกาตามข้อกำหนดเนี่ยให้ได้ทุกเดือนนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเมื่อเข้าร่วม Last Pick ได้แล้ว สิ่งที่ได้ตามมาคือมันจะมีโปรแกรมตัวหนึ่งครับเรียกว่าส่งเร็วพิเศษ จะเป็นตัวที่บอกลูกค้าว่าเฮ้ยไอ้ร้านค้าเนี้ยส่งเร็วพิเศษได้นะ ก็คือส่งออกจากร้านค้าแบบวันนี้ส่งวันนี้เลยหรือวันนี้ส่งพรุ่งนี้คือส่งเร็วมากนะครับ อันนี้คือสิ่งที่พิเศษของ Last Pick นะครับ โดยระบบของ Lazada นะครับก็จะมีหน้าพิเศษครับร้านค้าแนะนำขึ้นอยู่ในแอปพลิเคชันบนมือถือหรือว่าอยู่ในหน้านะครับ ในหน้าของ Lazada เองนะครับที่บนเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูกันแล้วกันนะครับ บนเว็บไซต์ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ นี่ครับร้านค้าแนะนำ เห็นไหม เมื่อเข้าไปดูนะครับเมื่อเข้าไปดูจะเห็นว่าสินค้าที่อยู่ในตรงส่วนของร้านค้าแนะนำเนี่ยนะครับเขาก็จะมีป้ายขึ้นให้แล้วแบบอ๋อร้านนี้น่าเชื่อถือนะครับเนี่ยครับเห็นไหมอัปเดตเนี่ยในร้านค้าแนะนำนะครับนี่ร้านค้าแนะนำ นะครับ แล้วนอกจากนั้นสังเกตอะไรไหมฮะเมื่อเป็นร้านค้าแนะนำแล้วคุณยังเข้าร่วมโปรแกรมส่งฟรีหรือว่า Daily Cashback ด้วยมันก็จะขึ้นมาอีกครับเห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมาอีกเห็นไหมในหน้าร้านค้าแนะนำก็จะขึ้นมาแบบร้านนี้ก็เข้าร่วมด้วยมันเป็นการเบิ้ล traffic ก็คือเพิ่มยอดการเข้าชมให้คูณ2เลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมาะที่จะเข้าร่วม
เห็นด้านหลังผมไหมครับอันนี้นะครับเป็นหนังสือที่ชื่อว่ากลยุทธ์และวิธีขายให้เร็วได้จริงที่ Lazada นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมเป็นผู้แต่งเองนะครับเป็นเล่มที่2แล้วนะครับเล่มแรกออกเมื่อปี 2019 นะก็จะเป็นเรื่องของมือใหม่เริ่มต้นนะครับวิธีการขั้นตอนการทำ dropship การหาสินค้าเล่มนี้จะอัปเดต Lazada ประมาณ 95% นะครับอย่างเรื่อง Lorry Kit เนี่ยผมอัปเดตไม่ทันนะต้องขออภัยแต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ยได้หมดเลยจะมีเรื่อง Lorry Kit กับราคานะครับสามารถหาซื้อได้ที่ CS B2S ใน In นะครับหรือบน Lazada Shopee มีหมดนะครับเล่มละ365 บาทเท่านั้นเองนะครับก็ได้รับความนิยมจากนี่ครับโค้ชหนุ่ม The Money Coach นะครับจากกระพงเมธพันธ์นะครับแล้วก็มี Lazstar หลายๆท่านมาช่วยขายมาช่วยเขียนไม่มาช่วยขายมาช่วยเขียนนะครับซึ่งมีติดไว้ผมบอกเลยว่าทุกเรื่องที่ผมสอนบน Lazada University หรือว่าในช่องทางผมเองเนี่ยผมกลั่นออกมาเป็นตัวอักษรแล้วก็ให้อ่านง่ายๆในนี้นะครับ4สีมีตัวอย่างวิธีการอธิบายไว้หมดนะครับว่าแต่ละขั้นตอนทำอะไรบ้างนะครับวันนี้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับไปเดินไปร้าน C1 B2S In บอกเขาเอามาวางหน้าๆหน่อยเพราะเป็นหนังสือใหม่เขาไม่วางเลยนะผมก็งงๆว่าหนังสือใหม่ทำไมไม่วางนะครับฝากไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามส่วนตัวหรือว่าสอบถามส่วนตัวนะครับยังไงเนี่ยผมฝากนะครับช่องทางส่วนตัวไว้ก็คือ Facebook YouTube Line @friendlazada นะครับเว็บไซต์ friendlazada.com
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ